เจอรถถังสองคัน จอดจอดจอด
กดกดกด Caps Lock อ่ะ
ใช่กด Caps Lock แล้วก็คลิกขวาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ขึ้นพี่
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามไปไอ้ squad สามไป
เนี่ย ตรงนี้มีตรงนี้มันมี squad สิบอยู่อ่ะตรง abandon อ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วพลขับเรามาแล้ว
ซึ่ง เพื่อนยิงไปแฮงก้านู่นเลยร้อยห้าสิบ
Uh, hey, one, did you see one one three eight? Is that an enemy tank? One three eight. Far, far away.
พี่พี่พี่ทันมาพารถขับแล้ว
อ่าคุณไอยิงได้นะคุณไออ่ะคุณไอยิงได้นะปืน
ผมไม่เห็นเนี่ยคือผมเห็นมันหมอบขยับขยับแต่แบบมันไม่ได้โชว์ตัวเลยไม่ได้เลยยิงไม่ได้
พอข้าศึกได้เล็ก
อันมี heli destroy
รถมันแรงไงเดี๋ยว
ดิฟดิฟแล้วก็พลิกเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
หงายท้องอยู่แล้ว
ไอ้ squad สามแม่งไปแล้วอ่ะ
เราตอนแรกเราจะทันอยู่เลยนะ
โอ้ยทับหัวกู เหี้ยขึ้นรถไม่ได้เดี๋ยวขยับให้หน่อย
ขยับ
ถังอยู่ด้านหน้าด้านหน้า mark mark รถถังด้านหน้าคุณซิม
ไอ้เหี้ยไปอยู่ใต้ท้องรถอะตอนเนี้ย
ไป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 
mark เพิ่ง mark เลย ตำแหน่งชาลีตำแหน่งชาลี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรับทราบ
ใต้ท้องรถไอ้สัส
อ๋อคุณคุณไม้มันเป็น sniper elite อยู่ฝั่งนี้แล้วอ่ะโอ้โห
ทหารราบเพียบ ติดชาลีทหารราบเพียบ
ผมหาอยู่
ไอ้ไอ้ squad สามแม่งมันจะอ้อมไปนะ
อยู่เซ
จะอ้อมไปมันจะอ้อมไป
ไหวเลย
จอดจอด
ตรงนั้น
มาให้แล้วนะจัดการเลยพวกคุณ
ตั้งใจตั้งใจตามมันใหม่
หาอยู่
ขับแรงไม่ได้เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งเหินอีก
โดดเป็นรถวิบากเลยทีนี้
ขับเป็นโฟวิวเลยเหี้ย
ทหารราบตายเลย
ไม่เห็นอ่ะอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นรถ
อยู่ทางซ้ายอีก
ผมเป็นแต่ทหารราบ
มาแอคคูเรตใช่ไหม
ใช่
ได้รับทราบ
มีมีวิ่งไปมาอยู่สามสี่คนนะเมื่อกี้ตรงบังเกอร์
เดี๋ยวเราอ้อมไปอ่าสนามบิน
โทรซ้ายโทร
โทซ้าย
นี่เห็นแล้วด้านหน้าอยู่ในหลุมอยู่ในหลุมหลุมด้านหน้า
ทำเข้าไป ดาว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 
ดูนิ่งๆสงสัยแม่งซุ่มแน่เลยไอ้ squad สามอะ
โอ้
กระสุนปืนกลผมจะหมดแล้วนะกระสุนปืนกลผมจะหมดแล้ว
ได้ไหมได้เหี้ย
ไม่ใช่คือถ้าถ้าขับขึ้นอย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์ถ้าโดนโดนยิงเลย
ข้างหน้ายานเกราะรถถังเหรอวะรถถังเราเออ
พี่ก๊อฟมายัง
เราปล่อยควันได้นะ
รถถังรถถังข้างในข้างใน hangar ของเราหรือเปล่า
ของเรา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 
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ย วิ่งเข้าไปแล้ว
พี่ตอนเนี้ย
เรากำลังจะโดน mortar
คุณซิมมาตำแหน่งให้ผม
พี่พี่ถอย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 หนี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังออก
Is that enemy tank destroy?
รถเราไม่เป็นไรรถเราไม่เป็นไรแต่มันยิงยางเราไปนิดหน่อย
เอาโหอ๋อมันเอาโทยิงรถถังมาทาง
บน hangar มีนะ
น่าเราจอดตรงนี้
นี่มันอยู่ในนี่เต็มเลย
ใช่ในใน
ฐานราบอ่ะ
เดี๋ยววิ่งดุกดิกดุกดิกเลย
แฮปน่าจะอยู่แถวนั้นแหละดูทรงอ่ะ
เห็นฮอศัตรูบินส่งของเรื่อยๆอ่ะ
มันมี FOB มันมีมันมีมันมี FOB mortar อยู่
หา mortar ไม่เจอเดี๋ยวผม
อยู่ที่ mark เลย
ตรงนี้เลย observe แบบ mortar
เฮ้ยผมไม่เห็นผมไม่เห็นคุณนัทอ๋อได้ละ
เอ๊ะทำงาน
โอเคเราจะได้ขับตรงขับตรงแล้วปล่อย smoke ให้เพื่อนปล่อย smoke
ไปปล่อย smoke ให้หน่อยครับ
เอ ที ตรงนี้ เอ ที ตรงนี้พบพล เอ ที
เอ ที ตรง mark hangar
อ่า
ทิศประมาณสองร้อย สองร้อยสิบ
โดนแทนแดมละเห็นละเห็นละเห็นละ
บน hangar สามคนบน hangar สามคนจอดได้ไหมร้อยเก้าห้า
ยิงไม่ได้จอดจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ้อมรอบนอกเดี๋ยว
ได้พี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เข้าไปแล้วไม่ออกยากว่ะ ดูจากภูมิประเทศแล้ว
แบบเลยแบบลายล้อมเราหมดอะเราเหมือนดาราเลยเข้าไปอะ
Javelin Javelin ตรงนี้ Javelin ตรงนี้
เฮ้ยเห็นเห็นเห็น
Javelin นั่นน่ะ
ปืนกลซ้ายมือเราเดี๋ยว
ผมยิงผมยิงอยู่
เห็นแล้วพี่ ขอนิ่งๆขอนิ่งๆ
เฮ้ยหินหน้าหินหน้าหินหน้าด้วย
ยิงได้ไหม
อยู่ตัวใกล้อยู่ตัวใกล้อยู่
ผม mark นะ observe mark observe mark Bravo หนึ่งตัวประตูซ้ายล่าง
เป็นไงเป็นไง
นิ่งนิ่งเลยรถปืนกลนิ่งเลยปืนกลนิ่งเลยปืนกลไม่ยิงแล้ว
โอเค ไปต่อ
ฮอศัตรูมา ยิงฮอยิงฮอได้ไหม
ผมก็สุนหมดว่ะคุณเต็ม มีสองแม็กนี่
สภาพรถเราชิวๆ
โอ้ไม่โดน วันนี้ทำไมยิงฮอไม่โดนเลยวะ
จอดหน้าปืนกลแม่งเลย
คนจอดรถถังจอดจอดจอด
ไอ้ผมต้องหนีก่อนนะเหมือนมันเห็นผมแล้วอ่ะ
เอาเข้า
เฮ้ยชนแม่งเลยโอ้โห
แต่เย็นครับลูกพี่ อุ้ยเขี่ยหมอท่า
อ๋อ
พี่พี่พี่ตรงหน้าตรงหน้าฮอเราอ่ะผมเห็นมีทหารราบวิ่งอยู่อ่ะ
ทหารราบ
มันซ่อม
ดูสีดีๆดูสีดี
มันซ่อมฮออยู่
มันมีข้างหน้าเรามีทหารเพื่อนเราคนเดียวพี่ที่เป็นคนขับฮอใช่ไหมแต่ข้างหน้าตรง hangar ที่หนึ่งอ่ะแม่งวิ่งอยู่คนนึง
ไหนนะเดี๋ยวลองไปดูดิ
แองยิงนะเดี๋ยวหรือว่าอะไร
อยู่ถัดถัดจาก
นี่ไง
hangar ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือก้อนหินวะเหี้ย
ปืนกลผมพร้อมแล้วคุณตีพร้อมยัง
ยังยังลีลามอยู่
หน้าหน้าป้อมมีประมาณสองสามคนนะ
หลังคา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 ร้อยสองร้อยตายตายตาย
โดนตีนโดนยิงโดนตีนมันใครยิงโดนตีนมัน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเราวนวนวนรอบนอกตรงนี้อีกอีกรอบเดียว
ได้พี่
คุ้มกัน squad สี่ได้ป่ะ squad สี่กำลังข้ามสะพานมาจะข้ามกำลังจะข้ามมาตีอีก
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปขวาง
รอรอมันชิดอ่ะเราถล่มอัดด้านหน้าอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปขวางให้กัน
เชี่ยปุ๊บปั๊บ
ยิงยิงเฉียวเราไปเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวขับไป
โหลดแทนดำอยู่
อย่ายิงนะเพื่อนเรานะเดียวข้างหน้า
ได้อยู่หน้าฐานแม่ง
เฮ้ยอันตึกอันตึกในบังเกอร์สวยสวยสวย
squad สี่อยู่ในอุโมงค์น่ะตั้งขวา
ในอุโมงค์ในอุโมงค์
ทุกคน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงมาตรงมาเห็นไหม
เอ พี ซี พบ เอ พี ซี
ทุก
คนพบยันเกาะอังกฤษเอ่อ observe mark เป็นรถ ไอ เอฟ วี อังกฤษ
reload นะผม reload
โอเคไอ
นะด้านหน้า
เราเป็นรถเคลื่อนเคลื่อนไปให้เขา
ได้ได้
เขาเขาจะดันเข้าเขาตรง smoke อ่ะยิงอัดไปเลยปืนกลนะอย่าเพิ่งใช้หัวระเบิด
มาอยู่หลังเนินใช่ไหม
ไปไป
ตรง observe เลย
เพื่อนข้ามไปเลย
เฮลิคอปเตอร์บินอ้อมไปข้างหลังเราแล้วนะตอนนี้อยู่ประมาณแถวนู้นเลยทิศสามร้อยสามสิบของเราข้างหลังเราคุณซิม
ได้ได้ได้เราเราขับอ้อมเราขับอ้อมดีกว่า
อาจจะยิงได้
ไปหา ไอ เอฟ วี มัน
เฮลิคอปเตอร์เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหเฮีย ไอ เอฟ วี ทหารราบตรง ไอ เอฟ วี โคตรเยอะเลย ไอ เอฟ วี ตรง mark Charlie นะโคตรเยอะเลย
ได้ผมกำลังแฟงมัน
ผมไม่แอ้งนอนโคตรเนียนเลยในหลุมอ่ะไอตัว เอ ที อ่ะ
คุณอาจอดแป๊บนึงคุณอาจอดแป๊บนึงจอดหน่อย
นี่เราต้องรอซ่อมนะ
ใช่
ตุ้มแตกแตกแตกไปไปไปขับตรงไปคนละคันคนละคันคนละคันมีอีกมีอีก
ขวาฐานราบ
มี armor destroy light armor
ฐานราบฐานราบหลังเนินทางขวานะ
ไอ เอฟ วี อยู่ในอยู่ใน hangar
ได้ผมหาอยู่ hangar โอเค
ได้ได้
ได้ถ่ายได้อยู่
Called
Let's go.
John, John, I worked so hard for that bit, John.
แม่งโคตรลุ้นเลยอะตรง ไอ เอฟ วี โคตรเยอะทหารราบอะ